บริษัททั้งหลาย วันนี้วันที่แปดมกราคมสองพันห้าร้อยสามสิบสอง การเว้นการบันทึกมาหลายวันเพราะป่วยมาก แต่ก็ไม่เป็นไร ร่างกายดีขึ้นเยอะประสาทต่างๆรอบๆร่างกายรู้สึกว่าดีขึ้นมาก แต่ว่าส่วนสำคัญมีอยู่ที่ท้อง ท้องยังแย่มากปวดมาก วันนี้ปรากฏว่า ร่างกายมันปวดท้อง และก็มีเสมหะมาก ความจริงบรรดาท่านพุทธบริษัทรายการนี้เป็นรายการธรรมะ แต่ถ้าว่าที่มาบอกวันนี้ก็เพราะว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังก็ดี หรือผู้อ่านก็ดี จะได้ทราบว่าธรรมะจริงๆที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน ก็คือให้เข้าใจในขันธ์ห้า จงอย่าหลงว่าขันธ์ห้าเที่ยง ขันธ์ห้าไม่มีทุกข์ขันธ์ห้าไม่สลายตัว อย่างอาตมานิบรรดาท่านพุทธบริษัท มีทุกคนที่เข้ามาในวัด และที่มาหาด้วยศรัทธา ต่างก็ปรารภว่าขอหลวงพ่ออยู่นานๆเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรขบรรดาลูกหลานต่อไป แต่ความจริงท่านทั้งหลาย ต้นโพหรือต้นไทรที่ท่านต้องการอาศัย จริงๆแล้วมีสาขามาก แต่ว่าภายในต้น ถูกปลวกกัด คือไส้ของต้นโพถูกปลวกกัด นั่นได้แก่ก็เพราะลำไส้ไม่ดี ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าร่างกายนี้จะทรงได้ตลอดกาลตลอดสมัยหรือไม่ ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ก็มาคุยกันต่อไปทั้งตามความเป็นจริง เมื่อกลับจากซอยสายลมบรรดาท่านพุทธบริษัท ขณะที่ไปซอยสายลมป่วยมาก แล้วก็อาการป่วยยังไม่ขอเล่าให้ฟัง ขึ้นมาจากการรับแขกและการแนะนำธรรมะ ก็พบกับหมอหมอต้องมาคอยอยู่ตลอดเวลา <coughs> นั่นคือในแพทย์จรูญ และคณะของท่าน แต่ว่าพอกลับมาถึงวัดวันที่ที่เจ็ดมกราคมคือวานนี้ <coughs> ขณะที่ตอนเช้ามึนงงมาก ก็นอนภาวนาคิดว่าร่างกายอาจจะตายก็ได้ ท้องก็ปวดจัด เสมหะก็มาก แต่ได้ว่าสิ่งที่ปรากฏการขึ้นเป็นพิเศษ ขณะที่ภาวนาไปใกล้เวลาสี่โมงเช้าหรือใกล้เวลาสิบนาฬิกา ก็ปรากฏว่าจิตตกวูบลงจากนิวรณ์ มีอารมณ์สว่างไสว เห็นร่างกายของตัวเองนอนอยู่ แต่ร่างกายนั้นตัวใหญ่มาก ร่างกายสมบูรณ์ทุกอย่างผิวพรรณสวยสดงดงามผิวขาวเหลือง มีแสงสว่างออก แต่สองมือกุมขมับแสดงว่ามีอาการปวดศีรษะมาก นอนลุกไม่ขึ้น พร้อมๆกันนั่นก็มีภาพไก่ตัวเมีย เป็นแค่ภาพไก่ประเภทไก่ชน สีน้ำเงินแก่ค่อนข้างดำ มีลายเป็นจุดๆลายขาวเป็นจุดๆขาวทั้งตัว ยืนอยู่เหนือศีรษะ ตอนนั้นก็มีเสียงกังวานดังมาจากข้างบน เป็นเสียงค่อนข้างใหญ่แต่กังวานมากเพราะมาก เพราะว่าจงบวชเณรจงบวชเณรจงบวชเณร เมื่อฟังเสียงแล้วบรรดาท่านพุทธบริษัทก็คิดในใจ ว่าเพราะอะไรก็คิดว่าการที่ป่วยคราวนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นมาเดือนเศษ อาการป่วยพิเศษคือมันหนักที่ศีรษะมากแล้วก็ปวดขมับ ถึงเวลาใกล้จะสามโมงเย็นก็ปวดขมับทนไม่ไหวแล้วปนบนศีรษะมากศีรษะหนัก ลุกขึ้นกับมึนงงขาไม่มีแรงเดินโซนจะล้ม อาการอย่างนี้มาเป็นมาเป็นเดือนเศษ ที่เวลารับแขกบรรดาท่านพุทธบริษัท ก็เป็นธรรมดาอยู่เองจะแสดงการเจ็บป่วยก็เป็นเป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์กับผู้เห็น จึงใช้กำลังของขันติ ช่วยอดทน มีมีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเป็นปกติ จนกระทั่งมีบุคคลบางคน เขาพูดมาให้ได้ยิน ว่าอาตมาน่ะเป็นคนมีมารยามาก ความจริงร่างกายไม่เป็นไรแข็งแรงดียิ้มแย้มแจ่มใส แต่บอกว่าป่วย อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาของชาวโลกบรรดาท่านพุทธบริษัทอาตมาก็กับท่านก็เหมือนกัน นัตถิโลเกอนินทิโต ที่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าคนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลก ฉะนั้นคนเรามีสภาพอยู่อย่างหนึ่งนั่นคือว่าถ้าเขาเป็นขโมย เขาจะไม่ไว้วางใจคิดว่าทุกคนเป็นขโมยไปด้วย ถ้าเขาเป็นคนมีมายา เขาก็จะคิดว่าคนอื่นก็มีมายาไปด้วย อาตมาเองก็มีความรู้สึกว่ามีหน้าที่โดยตรง กับบรรดาท่านพุทธบริษัทก็คือแนะนำธรรมะ เพราะเวลานี้ก็แก่แล้วบรรดาท่านทั้งหลาย จะต้องการทรัพย์สินเงินทองไปเป็นส่วนตัวก็ไม่มีความหมาย ทั้งนี้ก็เพราะว่าแก่แล้วตายก็ไปไม่ได้ มีเท่าไรก็ก่อสร้างหมดแล้วก็สร้างเกินหมด ใช้จ่ายภายในเพื่อบำรุงพระสงฆ์สมณเณรในวัด ก็เมื่อเห็นภาพไก่ดังนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัท ก็ใช้กำลังใจ ควบคุมกำลังใจอดทนแต่การปวดศีรษะ ทนแต่การมึนงงทนแต่การปวดท้อง ใช้กำลังขันติเข้าข่ม และรวบรวมกำลังใจด้วยสังขารุเปกขาญาณ ก็ใช้กำลังใจคนจนหนึ่งที่เรียกกันว่าปุพเพนิวาสานุติญาณ และก็ยถากโมตายาน นี่เป็นของจริงบรรดาท่านพุทธบริษัทเราพูดกันแบบเปิดเผยก็แล้วกัน ฉะนั้นเราขอพูดกันแบบเปิดเผย เรื่องจริงก็เป็นเรื่องจริงใครหาโอตริมนุสธรรมก็ว่ามา ถ้าใครเขาหาก็ถือว่าเขากับเราคบกันไม่ได้ก็แยกแยกพวกกันอยู่ก็หมดเรื่องกันไป เพราะวิชาทั้งหลายเหล่านี้ไม่จะมีแต่ตัวเอง สอนคนให้ได้มาเป็นแสนแล้ว เด็กๆเล็กๆก็สามารถทำได้ แต่ท่านที่จะมาโจทย์แสดงว่าท่านไม่เอาไหน ไม่มีความเข้าใจในพระพุทธศาสนา และก็ไม่ใช่สาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าเราไม่ใช่สาวกศาสดาเดียวกันจะยอมรับนับถือซึ่งกันกันเพื่อประโยชน์อะไร อาตมาเกิดมาก็เลี้ยงตัวเองอาศัยบรรดาท่านพุทธบริษัทเลี้ยงตัว ก็เพราะอาศัยการสร้างศรัทธา ก็รวมความว่าเรื่องอย่างนี้ปล่อยไป เรื่องเกิดเมื่อไรรู้เมื่อนั้น ถ้าเรายอมกองรวมมีเรื่องบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ไม่ต้องรู้จริงกันละ รวมความว่าในเมื่อเกิดเหตุอย่างนั้นเกิดขึ้นก็ต้องทบทวน ใช้ปุพเพนิวาสานุติญาณก่อน และควบกันด้วยยถากโมตายาน คิดว่าอารมณ์อาการที่เกิดขึ้นอย่างนี้มันมาจากไหน ชาตินี้ทั้งชาติไก่ตัวเมียไม่เคยฆ่า แต่ที่ฆ่าจริงๆคือไก่ตัวผู้ก็ไม่ใช่ลงมือเองสองตัว ในชีวิตนี้มีสองตัวเท่านั้น คนอื่นเขาฆ่าแต่พลอยกินกับเขา ถ้าถามว่ายินดีกับเขาไหมเวลานั้นเป็นเด็กบรรดาท่านพุทธบริษัท ในเมื่อผู้ใหญ่เขาจะฆ่ามันก็ต้องยินดี แต่ก็ไม่ใช่ยินดีในการฆ่ายินดีในการกิน ถ้าจะถามว่าบาปไหมก็ต้องขอตอบว่าบาปร่วมกับบาปกับเขาเพราะโมทนาความชั่ว การโมทนาความดีได้รับเป็นไปสวรรค์เป็นต้น การโมทนาความบาปมันก็ไปนรกเหมือนกัน ตอนนี้สำหรับไก่ตัวเมียไม่มีในชาตินี้ก็ทบทวนกำลังใจ หาเหตุหาผลว่าชาตินี้ไปทำอะไรบ้าง ใช้กำลังใจทบทวนตั้งแต่เวลานี้ไปจนถึงความเป็นเด็ก ก็ไม่เคยเห็นไก่ตัวเมียแบบนี้ ก็รวมความว่าต่อไปก็ทบทวนใหม่ถามถามต่อคราวนี้ถามแล้ว การรู้เองในบรรดาท่านพุทธบริษัทไม่ค่อยจะแม่นยำนัก บางทีก็พลาด ถึงแม้ว่าการสอบถามก็เหมือนกันแต่กำลังใจเขามีอุปาทานควบคุมอยู่ก็พลาดเหมือนกัน ต้องทำกำลังใจให้เป็นปกติ เมื่อกำลังใจเป็นปกติก็ถามถามว่าไก่ตัวนี้ฆ่าตายมาตั้งแต่เมื่อไร ก็เสียงกังวานนั้นท่านตอบลงมา ว่าไก่ตัวนี้เจ้าฆ่าตายเมื่อสมัย สามชาติที่ผ่านมาคือชาตินี้ไม่นับ ทิ้งชาตินี้เสียกลับเป็นหนึ่งสองและสาม ก็ถามว่าในสมัยนั้นเกิดที่ไหน เสียงก็ตอบออกมาว่าเกิดที่จังหวัดอยุธยา และเหตุที่ฆ่าเป็นเพราะอะไรจึงฆ่าอยากกินหรือว่าฆ่าเพื่อโกรธ เสียงนั้นก็ตอบมาพร้อมกับทำภาพ ภาพนั้นปรากฏชัดว่าเวลานั้นเป็นเด็กอายุประมาณสิบปี เวลานั้นเป็นเด็กวัด ท่านบอกวัดอยู่ที่หันตรา จังหวัดอยุธยา อาจจะเป็นวัดหันตราก็ได้แต่เพียงเพียงท่านบอกวัดอยู่ที่หันตรา เป็นเด็กวัดที่นั่น ขณะนั้นเดินไป ปรากฏว่าเจ้าสุนัขของชาวบ้านมันเข้ามาในวัดเป็นสุนัขดุ สุนัขในวัดแต่เลี้ยงกันอยู่เสมอไม่ทำ เป็นคนรักสัตว์ รักสัตว์รักสุนัขรักเป็ดรักไก่รักหมูเราหารเลี้ยงทุกวัน เวลานั้นไก่ฝูงหนึ่งกำลังกินอาหารอยู่ เจ้าสุนัขมันเข้ามาพอเดินผ่านเข้าไปมันก็ไล่โกจะกัด ขณะนั้นมีไม้ท่อนสั้นๆอยู่ที่มือ ก็ขว้างเจ้าสุนัข เจ้าสุนัขมันหลบบังเอิญไปโดนไก่ตัวนี้ตายพอดี เป็นไก่ลักษณะเดียวกันเป็นไก่ตัวเมียเป็นไก่ชนสีน้ำเงินถือน้ำเงินแก่ และก็เป็นจุดที่ขาวตามตัวเป็นไก่ไก่สวงมาก เห็นเขาแล้วก็รู้สึกเสียใจว่าไก่เรารัก ไม่น่าจะมาตายเพราะเจ้าสุนัขตัวนี้ก็เข้าไปประคับประคอง นำไปหาพระท่านพระพยายามให้ทำการปฐมพยาบาลทุกอย่างไก่ก็ไม่ฟื้น ในที่สุดเมื่อไก่ตายแล้วคนอื่นเขาจะนำไก่ไปกินก็ไม่ยอมเพราะไก่ฉันรักมาก ก็ขอนำไก่ไปฝัง เวลานั้นมีสตังค์อยู่หนึ่งไพพ่อให้ไปเพื่ออยู่ที่วัด มีสตังค์เหลืออยู่หนึ่งไพก็นิมนต์พระทำบังสุกุล เมื่อพระบังสุกุลเสร็จก็ลงมือก็ทำการฝัง ตามเรื่องราวท่านเล่าให้ฟังอย่างนี้ ก็ติดตามเรื่องต่อไปว่าไก่ตัวนี้เราก็รัก และพระก็รักพระในวัดท่านก็ดีมีความรักในสัตว์ ท่านจัดอาหารมาก็ให้อาตมาเป็นคนเลี้ยง เมื่อเลี้ยงแล้วปรากฏว่าพระก็รักไก่ตัวนี้ตายแล้วไปไหน ก็ติดตามเรื่องต่อไป จากทราบภาพนั้นก็ถามได้ว่าเวลานี้ไก่ตัวนี้ไปอยู่ที่ไหน เป็นเกิดเป็นไก่หรือเกิดเป็นคนหรือเกิดเป็นสัตว์เกิดเป็นเทวดาเกิดนางฟ้าเกิดไหนไม่ทราบ เสียงที่ก็ตอบมาว่าเจ้าจงไปดาวดึงส์ ไปที่มาปัญญสิกขาที่ประบุตร เจ้าจะพบไก่ที่เจ้าฆ่าขว้างให้ตายและเป็นไก่ที่เจ้ารัก ก็ตามเสียงนั้นขึ้นไปที่ดาวดึงส์ ไปหาท่านปัญจสิกขาที่ประบุตร เมื่อไปถึงแล้วก็ปรากฏว่าท่านปัญจสิกขาธิบุตรท่านคอยต้อนรับอยู่ ไปถึงท่านก็ให้นั่งอาสนะที่สมควร แล้วคุยกับท่าน ถามท่านบอกว่า ไก่ที่ฉันขว้างให้ถึงกับความตาย เวลานี้อยู่ที่ไหน ท่านปัญจสิกขาท่านบอกว่าถามผิด ให้ถามใหม่ ว่าไก่ที่เธอขว้างถึงความตายนั้นไม่มี ตั้งใจขว้างไก่ มีแต่ไก่ตัวที่เธอตั้งตั้งใจขว้างสุนัขแต่ว่าเออไปถูกไก่นี่มีอยู่ ก็เลยบอกท่านว่าตามนั่นแหละคือก็ขว้างสุนัขตัวนั้นบังเอิญสุนัขหลบไม้ไปถูกไก่ ท่านก็ชี้ให้ไปดูนางฟ้าที่นั่งไกลๆเป็นคนโปร่งบางผิวขาวสวยมากยิ้มแย้มแจ่มใสแต่งตัวสวย เธอยิ้มแย้มพอหันหน้าไปหาเธอเธอก็ยกมือไหว้ เธอถามว่าจำดิฉันได้ไหมเจ้าคะ ก็เลยบอกว่าถ้าเป็นไก่อาจจะจำได้ภาพไก่ก็ปรากฏข้างเธอ เธอก็บอกว่าฉันคือไก่ตัวนี้เจ้าค่ะ แล้วก็ถามเธอว่าเธอตายจากการถูกขว้างกำลังกินอยู่ แล้วเธอมาเกิดเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้ยังไง เธอก็ตอบว่าเวลานั้นมีเธอความมีจิตรักพระมาก พระทุกองค์ในวัดมีความจิตเมตตาปราณีในสัตว์ เวลาพระมาเลี้ยงก็ไม่ต้องเรียกไม่ต้องต้อน ทุกตัวเห็นพระก็วิ่งเข้ามาหา แล้วก็ท่านเองก็เป็นคนลงมือเลี้ยงฉันก็มีความรัก อาศัยที่มีความรักในพระ อาศัยที่มีความรักในท่านที่มีจิตเมตตา ขณะที่ถูกขว้างก็มันยังไม่ทันตายทีเดียว ความจริงอาการแน่วแน่เกิดขึ้นนั้นยังไม่ตาย แต่ว่าก็ไม่ใช่สลบความรู้สึกยังมีอยู่ ขณะที่ท่านเข้าไปอุ้มก็ยังมีความรู้สึกเวลานั้นก็รักท่าน เวลาที่พระทำปฐมพยาบาลก็มีความรู้สึกรักในพระ ว่ามีจิตเมตตา พระลูบตัวไปลูบตัวมาก็มีความรู้สึกคลายจากความเจ็บปวด เมื่อความเจ็บปวดหายไปประเดี๋ยวหนึ่งจิตใจก็ชุ่มชื่นเวลานั้นจิตออกจากร่างทันที แต่ก่อนที่จิตแต่ก่อนที่จิตจะออกจากร่างก็เห็นนางฟ้าลอยในอากาศเยอะมันเยอะเยอะมาก มีมากมายด้วยกัน จิตใจก็รักนางฟ้ามาออกจากออกจากร่างกายก็กลายเป็นนางฟ้าติดตามนางฟ้าพวกนั้นมา ก็จึงได้ถามว่าในเมื่อเธอเป็นนางฟ้าแล้วยังจองเวรจองกรรมฉันอยู่หรือ เธอก็ตอบว่าการจองเวรจองกรรมของเธอไม่มีในฉัน เพราะว่าฉันไม่มีเวรมีกรรมที่จะจองอาการที่ป่วยไข้ไม่สบายเป็นกฎของกรรม กฎของกรรมไม่ใช่ไม่ใช่ตัวถูกกระทำผู้ถูกกระทำมีความสุข มีความรู้สึกขอบคุณผู้ช่วยเหลือ ขอบคุณในพระขอบคุณในท่านแต่ทำไมฉันจะจองเวรจองกรรมแต่นั่นมันเป็นกฎของกรรมที่ฉันไม่เกี่ยวข้องนี่บรรดาท่านผู้ฟัง อย่างนี้ทุกคนก็จำไว้ด้วยรายการนี้เป็นรายการธรรมะ เพื่อการกระทำเราฆ่าปลาก็ดีฆ่าเป็ดก็ดีฆ่าไก่ฆ่างูฆ่าควายก็ตาม จงอย่านึกว่าเขาเป็นผู้จองเวรจองกรรม แต่ถ้าว่าสิ่งที่เรากระทำกับเราคือกฎของกรรมคือความชั่วที่เราฆ่าเขามันตัวสนองตัวเรา รวมความว่าทราบว่าเธอไม่ได้จอง ถามเธอว่าอโหสิกรรมไหมเธอก็ตอบว่าไม่มีกรรมอะไรที่จะอโหสิเพราะฉันไม่ถือกฎก็ไม่ถืออยู่แล้วว่าฆ่าฉัน ฉันไม่ได้โกรธไปในเพียงว่าขอให้ท่าน ปฏิบัติแก้กฎของกรรมให้พ้นไปก็แล้วกันฉันตามช่วย ก็ถามเธอว่าเสียงให้บวชเณรเธอจะว่ายังไงท่านบอกว่าเธอก็บอกว่าต้องบวช บวชเป็นแก้การแก้กฎของกรรม ก็ตกลงใจว่าจะบวชเณร วันที่สิบเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสอง เป็นวันอาทิตย์ วันนี้ก็ยังไม่ได้ปรึกษากับเด็กนักเรียนแต่การบวชเณรในบรรดาท่านพุทธบริษัทต้องบวชมากเลยกัน เพราะว่ามีบรรดาญาโยมพุทธบริษัททำกฎของกรรมประเภทนี้ต้องการให้บวชเณรให้สตังค์มาแล้วก็หลายท่าน อาตมาเองก็คิดถึงไก่สองตัวที่ที่ร่วมกินกับเขาในชาตินี้ด้วย ตั้งใจคิดว่าจะบวชสมณเณรสักสิบองค์หรือยี่สิบองค์ แต่เณรที่จะบวชที่บรรดาท่านพุทธบริษัทไม่รับคนภายนอก จะเอาเฉพาะนักเรียนในโรงเรียน ที่ฝึกฝนได้มโนยิทธิดีแล้วผู้ได้ฌานโลกี โดยการบวชผู้ได้ฌานโลกีนี่มีอานิสงส์มาก จะเป็นการสนองคุณกับบาปได้ นี่การบวชกี่องค์ยังตอบไม่ได้อย่างน้อยสิบองค์ อย่างมากคงไม่เกินยี่สิบองค์ หรือถ้ามากถึงยี่สิบห้าองค์หรือสามสิบองค์ก็บวช เอาเฉพาะเด็กนักเรียน ถ้าบรรดาญาโยมพุทธบริษัทท่านผู้ใดจะร่วมในการบวชเณรได้ก็ได้ อันนี้ก็ไม่ประกาศที่อะไร แต่เพียงแต่เพียงบอกไว้ว่าบรรดาญาโยมทั้งหลายที่ทำบุญมาแล้วเพื่อในการบวชเณรแก้บน ก็ดี และเป็นการบวชเณรใช้กรรมไก่ก็ดี ให้ทราบว่าวันที่สิบเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสอง เวลาหลังเที่ยงทำการบวช เพราะว่าวันที่ยี่สิบตอนเช้าอาตมาต้องรีบเข้าไปกรุงเทพ ไปวัดสามยาทำบุญอายุแปดสิบเศษของสมเด็จพระพุทธพระพุทธโฆษาจารย์ ก็เป็นว่าเวลาเหลือห้านาทีก็คุยกันต่อไป จะนำเรื่องอื่นเข้ามาแทรกมันก็ไม่พอ กลับมาดูถึงสมัยเป็นเด็กที่อยู่หันตรา ไปอยู่วัดที่หันตราไปเรียนวิชาความรู้ เรียนหนังสืออักขระวิธีอักขระคือตัวอักษร กับพระอาจารย์ที่อาจารย์ชอบ เวลานั้นปรากฏว่าในวัดเขามีการฝึกฝึกเพลงอาวุธ เด็กรุ่นโตเขาเรียนวิชาการปกครองบ้างวิชาการเกษตรบ้าง วิชามหาวิชาสงครามบ้าง พระเวลานั้นมีความรู้ทุกอย่าง และก็สอนทุกอย่าง อาตมาผู้พูดเป็นเด็ก ก็ชอบเรียนวิชาป้องกันตัวคือตามวิชากระบี่กระบองฟันดาบ วิชาที่ชอบที่สุดคือการฟันดาบสองมือ วิชาอื่นก็ชอบแต่ว่าไม่ชอบเท่าขนาดนี้ แต่ว่าขณะที่เรียนอยู่อายุสิบปีปรากฏว่ามีวันหนึ่งนักเรียนรุ่นโต ซึ่งเขาเรียนวิชาเพลงอาวุธแต่ว่าเวลายามว่าง คนหนึ่งจะเป็นคนเกเร ชอบชวนทุกคนทุกคนเล่นการพนันหยอดหลุมบ้างเล่นบอลหุ้นบ้าง แน่แกเป็นคนเก่งก็กินได้สตังค์เข้าไปเยอะแยะทุกคนก็หมดตัว อาตมาเองเป็นเด็กเล็กก็ถือไม้กระบองเล็กๆหนึ่งอันขีดไปขีดมากับดินมีสตังค์อยู่สองไผ่ ติดนานๆพ่อก็ไปให้สักทีหนึ่ง เธอก็มาชวนเล่นบอลหุ่นก็เลยบอกว่าไม่เล่น เธอบอกว่าถ้าไม่เล่นเธอจะเตะ ก็เลยบอกว่าถ้าเตะผมก็ตี เธอบอกว่าเธอโตกว่าก็ตอบเธอว่าโตกว่าก็ไม่แปลก ในเมื่อเราเกิดมาเป็นคนเหมือนกัน วันที่สุดโยกกันไปโยกมาแกก็เตะเอาจริงๆแกง้างขาจะเตะอย่างแรงก็พอดีตีด้วยไม้สวนหน้าแข้งล้มลงทันที ถึงกับเดินไม่ไหว <coughs> ต่อมาถ้าอาจารย์ชอบก็มาบอกว่าเธอทำไมไม่ทำเขาอย่างนั้น ก็เกลียบกราบเรียนท่านบอกว่าในเมื่อเขาเตะผมนี่ครับผมก็ต้องตี เวลาเขาจะเตะผมไม่มีใครห้ามที่เวลาผมตีเขาแล้วจะมาว่าผมนั้นมันไม่ไม่ถูกอาจารย์ชอบถึงบอกว่าถูก ก็รวมความว่าวันหลังท่านพ่อปฏิวัติไปถามความเป็นมา ก็เลยบอกว่าโกงผมก่อนผมก็ต้องเอา โตขนาดไหนผมก็ต้องสู้ <coughs> ถ้าอาจารย์ชอบท่านก็บอกว่าไอ้หนู รักษาตัวให้ดีนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจงเป็นคนมีมัญญาตดี มีพรหมวิหารสี่คือเมตตาความรักกรุณาความสงสาร มุตตามีจิตอ่อนโยนนเวขา วางเฉยไว้ เพื่อกราบเรียนว่าถ้าโกงผมผมไม่เฉย ถ้าใครเขาไม่โกงผมผมก็เฉย ท่านก็บอกว่าท่านก็บอกท่านพ่อว่าไอ้หนูนี่มาเอาแน่ ท่านก็เลยถามวันเดือนปี ถามวันเดือนปีท่านลงเลขกกกักกกกักกกกัก ก็ไม่รู้ว่าท่านทำอะไรของท่าน ท่านก็หันมาบอกท่านพ่อบอกว่านี่พี่ เลี้ยงให้ดีนะเด็กคนนี้นะ ถ้าพลาดท่าถ้าเป๋ก็เป๋ฉุดไปเลย ถ้าเป็นโจรก็ไม่ต้องจับกัน รายการหนึ่งถ้าดีก็ต้องดีมากแต่เด็กคนนี้ไปในด้านดีมาก ต่อไปจะเป็นคนที่มีอำนาจวาสนา และขั้นที่สุดจะเป็นเจ้าใหญ่ในโตได้แต่ว่าขอให้รักษาตัวให้ดี วันหลังต่อมาท่านพ่อก็บอกว่าอาจารย์ชอบ เดิมทีเดียวท่านเป็นทหารเป็นหัวหมู่ทะลวงฟัน เป็นคนที่รบเก่งมากไม่เคยมีแผลจากอาวุธของข้าศึก ถ้าทะลวงฟันเข้าไปหมู่ไหนหมู่นั้นก็ต้องแตกกระเจิง ถ้าหากผู้บังคับบัญชาต้องการจะบุกก็จะสั่งหัวหมู่ทะลวงฟันคนนี้นำทหารเข้าตีจุดนั้นทันที เข้าตีจุดไหนแจกแตกแตกจุดนั้น และโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิชามหาวิชาสงครามก็เก่งมากการวางแผนเก่งมาก ท่านพ่อบอกให้ไปขอเรียนจากท่าน ในที่สุดก็เรียนจากท่านทุกอย่างการเพลงอาวุธท่านก็แนะนำให้หมด ท่านอาจารย์ชอบนี่เดิมเป็นทหาร และต่อมาก็เป็นโรคหนิบชาเป็นทหารไม่ไหว ก็เป็นอยู่ในกองเสมียนตรา ต่อมาก็ลาบวชเมื่อบวชแล้วเห็นว่าบวชดีได้ฌานสมาบัติ ก็เลยไม่สึกจากพระ <coughs> ก็รวมความว่าวิชาขั้นต้นก็ได้จากอาจารย์ชอบวหันตรา ที่ศึกษามาในการนั้นอรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเวลาเหลือหนึ่งในหนึ่งไม่ถึงหนึ่งนาที ก็ต้องขอลาก็ตอนนี้เป็นนั้นว่าขอบรรดาท่านพุทธบริษัทพึงทราบชีวิตความมาเป็นความเป็นมาของคนทุกคน ว่าคนทุกคนไม่มีอะไรเที่ยงมันเต็มไปด้วยความทุกข์ โรคภัยไข้เจ็บเป็นของธรรมดาที่ต้องมีกัน ความทุกข์ใดๆเกิดขึ้นของบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านจงขันขันติคือความอดทนอดใจ รักษากำลังใจเขาไว้เราถือว่าเรามีความตายในที่สุดแต่ว่าถ้าอยู่อย่างเป็นคนก็อยู่อย่างคนดี ถ้าตายเป็นผีจึงจะเป็นผีดีอรบรรดาท่านพุทธบริษัท เวลาเหลือไม่ถึงครึ่งนาทีก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี